เห็นบ่ล่ะ
เห็นอยู่ครับ
เห็นบางทางเห็นใบโจกแล้ว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่ง ช่างถ่ายน้ำมันเครื่องครับ Suzuki ciaz ต่อไปก็ถ่ายกรองครับ นี่คือกรองน้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่อง
ผมสับตัว
ต้องเอาแบบนี้ เขาไปซื้อมันท้องตลาดมีบ่ครับแบบนี้ ไม่ต้องมาซื้อนี่
มีครับแต่ว่าบ่ได้ของแท้
อ๋ออยู่นี่ของแท้เลย
ของแท้มีแต่อะไรคือกี่ของแท้มีแต่อยู่ศูนย์ บ่คือยี่ห้ออื่นยี่ห้ออื่นนี่มันร้านอะไรก็มีแล้ว
ใส่กันได้อยู่บ่ใส่กันแต่ว่าบ่มันของแท้แค่นั้น
เนี่ย
อ๋อ
มันของแท้ ใส่อยู่ในกล่อง โบราณกัน
กรองมันสิดักขี้ฝุ่นบ่ครับมันดักนี่
ดักผงเหล็ก ดักพวกตะกอนดักเบิด
มันผงเหล็กมาแต่ไส
เครื่องยนต์นะครับมันเสียสีกันมีแต่เหล็กเลยข้างใน
อืม
เนื้อเสียมไว้
เขาเติม น้ำมันเครื่องเขาเติมจักลิตรครับนี่ มัน
3 ลิตรเครื่อง
3 ลิตรครึ่ง เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วก็ต่อไปก็ใส่กรอง ขั้นตอนต่อไป กรองอากาศ เสร็จแล้ว เรียบร้อยใช่ไหมครับ
ถ้าไปเสียเงิน
โอเค ขอบคุณครับ